ครั้งที่แล้วเรานั่งชินคันเซ็นจากสถานีโอคายามะไปยังสถานีชินโอซาก้าและจากสถานีชินโอซาก้าไปสถานีสนามบินคันไซด้วยรถด่วนพิเศษฮารุกะ คะ ครั้งนี้เราจะไปจากสนามบินคันไซไปสนามบินอินชอนในเกาหลีใต้คะ จะข่าวสารให้เกี่ยวกับสถานการณ์ที่สนามบินอินชอนคะ
สวัสดีทุกๆคนนี่คือ Thai-Lao TV ครับ วันนี้เราอยู่ญี่ปุ่นจังหวัดโอซาก้าในญี่ปุ่นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น อยู่ที่สนามบินนานาชาติโอซาก้าคันไซในญี่ปุ่นครับ ต่อจากนี้เราจะไปสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้ครับ เรากำลังบินไปสนามบินอินชอนประเทศเกาหลีใต้โดยเอเชียน่าแอร์ไลน์ครับ โอซาก้าและโซลอยู่ใกล้ๆและสามารถเข้าถึงได้ภายในสองชั่วโมงครับ อาหารบนเครื่องบินเป็นบุนโกโก้กับไข่ดาวครับ ถึงสนามบินอินชอนแล้วครับ สายการบินเอเชียน่ามาถึงอาคารผู้โดยสารหนึ่งที่นี่มีร้านค้าปลอดภาษีมากมายครับ สนามบินอินชอนมีผู้โดยสารเปลี่ยนเครื่องจำนวนมาก และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ให้เพลิดเพลินกับเวลารอครับ ขอแนะนำให้ใช้สนามบินนี้สำหรับการเปลี่ยนเครื่องครับจากสนามบินอินชอนนั่ง T'way Air ไปประเทศลาวครับ T'way Air ออกจากประตูทางออกขึ้นเครื่อง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากอาคารผู้โดยสารหนึ่งครับ หากต้องการไปประตูทางออกขึ้นเครื่องให้โดยสารรถไฟจากผู้โดยสารหนึ่งครับรถไฟที่เชื่อมต่อเทอร์มินอลจะออกจากชั้นใต้ดินครับ แน่นอนสามารถนั่งได้ฟรีครับ โปรดทราบว่าเมื่อย้ายนะครับไม่สามารถกลับไปที่อาคารหนึ่งได้เว้นแต่จะมีเหตุผลพิเศษครับ รถไฟมาแล้วไปกันเถอะ มีคนลงจากชานชาลาแต่อาจจะเหมือนเจ้าหน้าที่สนามบินครับ รถไฟมาถึงและประตูเปิดหลังจากนั้นครู่หนึ่งครับ
탑승구 번호를 확인하시기 바랍니다. You cannot this train. Please check your boarding gate.
เราขึ้นรถไฟแล้วครับ มันเป็นรถไฟที่สวยงามนะครับ การเดินทางใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที และเราจะไปถึงในเวลาไม่นานครับ เรามาถึงอาคารผู้โดยสารที่ T'way Air ออกเดินทางครับ มีร้านไม่มากในอาคารผู้โดยสารนี้ครับ อย่ามาที่นี่เร็วเกินไปนะครับ สกุลเงินที่ร้านกาแฟยอมรับคือวอนเกาหลี ถ้าไม่มีวอนเกาหลีสามารถใช้บัตรเครดิตได้ครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ มันเป็นสถานะของสนามบินอินชอนในเกาหลีใต้ครับ วันนี้แค่นี้นะครับ